เข้าใจเจ้าค่ะพระอาจารย์คะถามอีกนิดได้ไหมคะ
จ้ะ ได้ได้
พระอาจารย์คะเอ่อป้าทวินนะคะหรือแม่ชีทวินนะคะเคยบอกว่าอกุศลนะคะมี
จ้ะ
สามแบบที่น่ากลัวค่ะ
อืม
หนูไม่แน่ใจว่าตัวแรกที่หนูได้ยินคือหลับใช่ไหมคะ แล้วก็เหล้าแล้วก็กาม ไม่แน่ใจหนูหนูหนูได้ยินถูกไหมอะค่ะตัวแรก แต่ว่าเห็นเห็นแม่ชีบอกว่าทั้งสามตัวน่ากลัวที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม หลับ เหล้า กาม อืม ก็ อืม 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 ท่านอาจจะหมายถึง โมหะนะ เออ อืม ความไม่รู้ หรืออวิชชา ความไม่รู้ก็ได้คำว่าหลับ มันก็มีหลายนัยยะก็แล้วแต่รายละเอียด ส่วนเหล้าเนี่ยจะทำให้สติ ของเรา ไม่อาจตั้งขึ้นหรือไม่สมบูรณ์ สติเป็นตัวสำคัญที่ทำให้กุศลตั้งขึ้นได้ ทำงานได้ถ้ากุศลทำงานไม่ได้ก็ กาม กาม กามก็เป็นเครื่องล่อของ เป็นเป็น เป็น กามมันก็มีเป็นตัณหานะ ตัณหาใน ในรูปรสกลิ่นเสียง เราเรามองโลกผ่านตาหูจมูกลิ้นกายไปสู่รูปรสกลิ่นเสียง ความน่ายินดีทั้งหลายนะเป็นกาม เป็นมูลเหตุเบื้องต้น ของปัญหาทั้งหลาย แต่เพราะว่ากามนั้นมันให้ ให้คุณ เป็นความน่าพึงพอใจความงดงามความงาม กลิ่นหอม รสอร่อย สัมผัสที่อ่อนนุ่ม ที่ละเอียดปราณีต เสียงเพราะๆอย่างนี้เป็นต้นนะก็ มันเป็นสิ่งที่เป็นคุณ แต่ว่าพอเรา ปราศจาก ความเป็นอุเบกขาธรรมหรือปราศจาก ตัตระมัชฌตัตราเจตสิกที่จะควบ ที่จะ ทำให้มัน ทำให้ใจกระเจิดกระเจิง ไม่อาจสมดุลได้ เป็นไปเพื่อให้อกุศลนั้น เอามาเป็นประเด็นให้เกิดความโลภและความ โกรธ นะ ดังนั้นเองไอ้ตรงนี้แหละที่มันต้องอาศัยปัญญา เอาเสพ พอสมควร หลับความหลับไหลก็หลับไหล พอสมควร ที่จะก่อคุณก่อประโยชน์ รวมถึงแต่ว่าไอ้ตัวตัว ตัว ตัวเหล้านี่ มัน มัน มันไม่ คุณประโยชน์มันน้อยมากอืม จ้ะ เออ ก็ควร เว้นได้ก็ควรเว้น มัน บางคนเขาก็ไม่ ไม่ไม่ ไม่เสพเลย ส่วนการ การหลับนี่ก็คงต้องดูนัยยะของเขาว่าเขาหมายถึง อวิชชา หรือโมหะ แต่ถ้าหากว่าการนอนหลับเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่มีความจำเป็น นะคนที่นอนไม่หลับจะรู้ถึงถึง ถึงคุณประโยชน์ของ การหลับนี่มันเป็น เรา ในแต่ละคืนเรามีความสุขจากการหลับในก่อนที่จะหลับมันจะสุข มันจะสบาย อาการ สบายอาการสุข นะตรงนั้นแหละ ก่อนที่เราจะไม่รู้ตัวตรงนั้นมันจะมีความสุข อย่างยิ่งตรง มันเกิดจากการหลับ ทำให้ร่างกายได้รับการพักผ่อน ที่เพียงพอ ก็มีความจำเป็นแต่ว่าก็คงต้องดูนัยยะนะตรงนี้ที่มันต้องดูนัยยะที่เขาหมายถึงหมายถึงอะไรหลับ อืม หลับ คงพอเข้าใจบ้างเนาะ
เข้าใจเจ้าค่ะขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์
จ้ะ
ได้มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับเรียนเชิญนะครับ คำนี้ไม่มีแล้วครับพระอาจารย์ครับ
ว่าก็จะนำบูชาพระนะ ทุกครั้งที่บูชาพระเราตื่นนึกถึงพระรัตนตรัยภายในนะ เมื่อเรานึกถึงท่านเราจะปรากฏแสงสว่างในกลางท่านท่านจะปรากฏแสงสว่างในกลางตัวเราอีกทั้งเราและท่านจะปรากฏสว่างในกลางของพระนิพพาน กลางของผู้รู้ผู้มีอานุภาพอันไม่มีประมาณนับอสงไขยพระองค์มิถ้วนกระแสทานแห่งบุญจะไหลผ่านตัวเราอย่างต่อเนื่อง ท่านจะเอาทำความบริสุทธิ์หลุดพ้นให้เกิดขึ้นในสัดส่วนของกุศล ของเราจะได้มากขึ้นทำให้ชีวิตเราอยู่ง่ายขึ้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
เรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ กราบ กราบ กราบ
ขออานุภาพอันไม่มีประมาณของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรมอีกทั้งขอบารมีธรรมหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาอาจารย์ขอได้โปรดเมตตาปกป้องคุ้มครองดูแลรักษาพวกเราทั้งหลายให้พ้นทุกข์พ้นโศกพ้นโรคพ้นภัยมีดวงตาเห็นธรรมเข้าถึงและแทงตลอดในวิชาธรรมกายอีกทั้งมีมหาสมบัติอัศจรรย์มันเกิดขึ้นมากมายติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่ง ถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ
สาธุกราบขอบคุณพระอาจารย์มากครับผม
สาธุจ้ะ
อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ สาธุครับ
สาธุจ้ะ